Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing it's a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Menu sadah ครับรายการอาหารดีๆกับช่วงเวลาดีๆที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับวันนี้พบกับผมอิมรอนฮานาฟีและเชฟคนเก่งของเราครับเชฟอาลิฟรักเกียรติครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
รายการ Menu sadah ของเรานะครับก็ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับกับเวลาดีๆแบบนี้นะครับนอกจากจะเป็นการเรียนรู้ขั้นตอนการทำอาหารวิธีการทำอาหารในรายการเราก็จะมี
ครับ ครับ
การ สาธิตวิธีการตกแต่งจานนะครับสวยๆจากเชฟอลิฟแล้วก็ที่สำคัญรายการของเรานอกจากจะเป็นรายการอาหารแล้วนะครับยังพยายามสอดแทรกเรื่องราวของศาสนาของเราไปด้วยนะครับแล้วก็รายการของเราก็เป็นส่วนหนึ่งหรือว่าเป็นส่วนเล็กๆก็
ครับ ครับ
ถือว่าภูมิใจนะครับที่ได้ส่งเสริมเรื่องสถาบันครอบครัวนะครับในรูปแบบของมุสลิมเรานะครับและที่สำคัญการทำอาหารนั้นนอกจากจะกินอร่อยกันภายในบ้านแล้วที่สำคัญก็อย่าลืมเผื่อแผ่ถึงเพื่อนบ้านหรือว่าคนยากไร้นะครับ
ใช่ ครับ ใช่ครับ
ถึงช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่มีพี่น้องของเรานะฮะจาก พม่าหรือว่าจากชาวโรฮิงญานะครับเราก็อย่าลืมที่จะแบ่งปันหรือว่าช่วยเหลือเขาในเรื่องของอาหารหรือว่าถ้ามีทุนทรัพย์ก็สามารถร่วมกันบริจาคได้นะครับ
ครับ ใช่ครับ
ครับผมเอาละครับเชฟอาลิฟครับมาถึงเมนูในวันนี้ครับเชฟอาลิฟมีอะไรจะมานำเสนอครับ
ครับวันนี้ก็เป็น เมนูจากทางใต้นะครับ
ทางใต้นะครับนี่ลงไป
ครับ เป็น
ช่วยพี่น้องโรฮิงญาแล้วกลับขึ้นมาได้เมนูไหมครับ
ครับ ครับ วันนี้เป็นเมนูคั่วกลิ้งไก่ตะไคร้ครับ
อ๋อเป็นเมนูคั่วกลิ้งไก่ตะไคร้นะครับรสชาติจะต้องออกมาจัดจ้านแบบชาวใต้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็เป็นเมนูที่ผมก็ไม่ค่อยได้ทานบ่อยนักนะครับแต่ก็เคยที่จะลองทำนะแต่ก็คือ
ครับ อืม
ทำแบบ ไม่รู้อ่ะก็คือเอาเป็นพริกแกงธรรมดาเนี่ยมาลองผัดดูแต่ที่เชฟ
ครับ
ทำในวันนี้เป็นพริกแกงอะไรครับ
ก็คั่วกลิ้งนะครับ
เป็นพริกแกงคั่วกลิ้งเลย
ครับต้องตำเอง
มาตำเองมาทำเองในรายการเลย
เดี๋ยววันนี้ให้คุณทิมรอนตำน้ำพริก
เอาอีกแล้วเชฟให้ผมออกกำลังกายแล้วได้ครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าส่วนผสมและวัตถุดิบในเมนูในวันนี้จะมีอะไรบ้างในช่วงของเปิดครัวซะดะอ์นะครับแต่ช่วงนี้ไปพบกับช่วงกินเป็นลืมป่วยกันก่อนครับ
ครับ
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
ช่วง กินเป็น ลืมป่วย
She wakes early in the morning with a smile, and she holds my head up high.
Don't you ever let anybody put you down, 'cause you are my little angel. Then she makes something warm for me.
ระกำจัดเป็นพืชตระกูลปาล์มมีต้นหรือเหง้าเตี้ย ยอดแตกเป็นกอ ออกผลเป็นทลาย ทลายหนึ่งมีตั้งแต่ 2-5 กระปุก ลักษณะเปลือกผลจะมีหนามแข็งเล็กๆ เมื่อดิบมีรสฝาดและเปรี้ยว เมื่อสุกจะมีรสหวานอมเปรี้ยว เนื้ออ่อน บาง กลิ่นหอม ฉ่ำน้ำ ลักษณะใกล้เคียงกับสละ แต่ผลป้อมกว่า เมล็ดใหญ่กว่า สีจางกว่า และเนื้อจะออกสีอมส้มมากกว่าค่ะ
Waiting by the gate. I'm so happy that I just can't wait.
เนื้อของระกำประกอบไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น คาร์โบไฮเดรต โปรตีน กากใย วิตามินซี และธาตุเหล็ก ส่วนสรรพคุณทางยาของระกำนั้น ใช้ผลของระกำกินเป็นยา เพื่อช่วยในการรักษาอาการไอ และขับเสมหะ กระระกำมีรสขมหวาน นำมาใช้เป็นยาขับเสมหะ ช่วยในการรักษาเลือด รักษากำเดา และรักษาอาการไข้สัมปชวน นอกจากนี้ผลระกำยังช่วยป้องกันโรคหัด ช่วยย่อยอาหาร และทำให้เจริญอาหารค่ะ
In the evening, she tucks me into bed.
ระกำมักนิยมรับประทานเป็นผลไม้สด และยังสามารถนำมาปรุงรสเปรี้ยวในอาหารได้ด้วย เช่น น้ำพริก ต้มยำ ต้มส้ม ข้าวยำ และยังทำเป็นอาหารหวานได้เช่นกันค่ะ เช่นน้ำระกำ ระกำลอยแก้ว ส่วนผิวระกำสามารถนำมาสกัดทำเป็นน้ำมันระกำได้อีกด้วยค่ะ
Am I to have a mom that's so amazing? She makes me feel.
เชฟใส่เลยครับ
ไม่บอก อร่อยไหม
อร่อยจังครับ
อยากรู้ไหมว่าทำไมถึงอร่อย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
นี่แหละที่มาของความอร่อย
ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟ ผัด ทอด หมัก ยำ ทำได้หลายเมนู
นี่แหละครับคือที่มาของความอร่อย
ไทยเชฟ คู่ครัว คู่คุณ 02 968 3723-6
วันนี้yateemtv ขอนำเสนอสินค้าที่คุณแม่บ้านต้องออกปากว่า โอ้โห เพราะกระทะอัศจรรย์แฮปปี้คอมาสู่สายตาของท่านแล้ว ไม่ว่าจะผัด ทอด ต้ม อบ นึ่ง สารพัดสูตรจานเด็ดกับกระทะแฮปปี้คอของแท้ต้องที่นี่yateemtv เท่านั้น สั่งซื้อด่วน 025303199 ของแท้ต้องมีขอบยาง น้ำไม่ซึม ติดแน่น อึดทน นาน ย้ำอีกที 025303199
หยุดนอนกรนอันตรายถึงตายได้ ปัญหาเหล่านี้แก้ได้ซีนอซีนอเป็นยาบรรเทาอาการนอนกรนและลดภาระการหยุดหายใจในขณะนอนหลับ มีตัวยาสำคัญคือขมิ้นชัน ขมิ้นอ้อย ไพล อบเชย กระทือ เจตพังคี สนใจติดต่อ โทร yateemtv 02 934 3160 ถึง 62
คุณมีปัญหาเหล่านี้หรือไม่ สนิมเหล็ก สนิมน้ำ คราบทองเหลือง ตะกันหินปูน คราบสกปรกฝังแน่น ขจัดออกยากสิ้นเปลืองเวลา เรามีวิธีที่ง่ายและเร็วกว่า ด้วยผลิตภัณฑ์ขจัดคราบสนิมโลหะเซอร์เจมส์ เพียงหยดน้ำยาแล้วเช็ดออกเบาๆ คราบสนิมต่างๆ และตะกันหินปูนจะสลายไป สะอาดสดใสเหมือนใหม่ เห็นผลได้ใน 3 วินาที ชุดผลิตภัณฑ์ขจัดคราบเซอร์เจมส์1ชุด ราคาปกติ 1,800 บาท พิเศษสุด วันนี้เราขายเพียง 1,240 บาท เท่านั้นยังไม่พอ ถ้าท่านโทรมาภายใน 10 นาที ซื้อ 1 ชุดแถม 1 ชุดฟรี เซอร์เจมส์แรง เร็ว ใน 3 วินาที
แนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือเป็นต้นแบบของมนุษยชาติที่ครอบคลุมเรื่องการดำเนินชีวิตทั้งมวล รวมถึงเมื่อยามเจ็บป่วย ท่านได้แนะนำยาที่รักษาได้ทุกโรคยกเว้นโรคตาย นั่นก็คือฮับบะตุสเซาดะห์จากกระแสตอบรับเป็นอย่างดีทำให้วันนี้ฮับบะตุสเซาดะห์ของ yateemtv มียอดจำหน่ายถล่มทลาย ถึงวันนี้ yateemtv ขอแบ่งปันโอกาสดีให้ผู้สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ พร้อมรับเงื่อนไขพิเศษฮับบะตุสเซาดะห์3กระปุก 1,000 บาท 20 กระปุก 6,000 บาท สั่ง 100 กระปุก ลดเหลือกระปุกละ 270 บาท เท่านั้นยังไม่พอ แถมป้ายโฆษณาตัวแทนจำหน่ายอีก 1 แผ่น และช่วยโปรโมทสถานที่จัดจำหน่ายผ่าน yateemtv โอกาสดีมีไม่มาก รีบติดต่อด่วน โทร 02 530 3199 02 530 3199
ช่วง
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
เปิดครัวซะดะอ์ สนับสนุนโดย
You always talking about it.
ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟ ผัด
I guess doing good thing it's a habit.
ทอด หมัก ยำ ไทยเชฟ คู่ ครัวคู่
Everybody has done what you did.
คุณ ร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้อง ขันโตกมุสลิมเชียงใหม่ สำรองที่นั่ง 081 595 8810 ฟาริดาช็อปเครื่องเทศ และฟาริดาช็อปฮับบะตุสเซาดะห์น้ำมันสกัดแท้ 100%
กลับเข้ามาสู่ช่วงเปิดครัวซะดะครับ วันนี้เป็นเมนูที่ต้องบอกว่าซะดะแน่
ครับ
ครับผมเพราะเป็นเมนูจากทางใต้นะครับ รสชาติน่าจะออกเป็นจัดจ้านนะครับเชฟลิ
ครับ
ครับผม
เผ็ดร้อน
เผ็ดร้อนนะฮะแล้วก็ คือเมนูอะไรนะครับ
คั่วกลิ้งไก่ตะไคร้ครับ
เมนูคั่วกลิ้งไก่ตะไคร้นะครับแล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่ก็คือส่วนผสมและวัตถุดิบทั้งหมดของเมนูในวันนี้นะครับเดี๋ยวให้เชฟอาลิฟแนะนำเลยครับ
ครับส่วนผสมนี้ก็จะมีไก่นะครับอันนี้เป็นไก่บดนะครับหรือว่าใครสะดวกอยากจะสับเองก็ได้นะครับ แล้วก็น้ำมันพืชนะครับน้ำซุปนะครับหอมแดงกระเทียมนะครับแล้วก็พริกสดแล้วก็พริกแห้ง
ครับผม อือฮึ ครับผม
นะครับตะไคร้ขมิ้นใบมะกรูดแล้วก็ข่านะครับ
อืมครับผม
แล้วก็เกลือป่นน้ำตาลทรายนะครับแล้วก็มะกรูดพริกไทยแล้วก็น้ำปลาครับ
ครับผม
Driving past, walking fast to the field of dreams. Hear the children scream. Every corner represents a different image in my mind. A momentary motion, space spent in time, in time. Memories fade like a dusty window pane, and you can't see your past no more. The only thing that remains is that feeling of warmth in your heart that will always.
ครับและนี่ก็คือส่วนผสมและวัตถุดิบทั้งหมดที่ใช้ในเมนูคั่วกลิ้ง
ไก่ตะไคร้
ไก่ตะไคร้นะครับเอาเลยครับเริ่มแรกยังไงก่อนครับ
ครับ เราจะโขลกเครื่องแกงก่อนนะครับแล้วเราจะให้คุณลองโขลกเครื่องแกงนะครับ
เอาละครับ ได้ ผมนี่ถนัดอยู่แล้ว
ครับ
It strengthens us inside.
ในส่วนของเครื่องแกงนี่ก็จะเป็น
พริก
พริกแห้งนะฮะ
พริกแห้งครับ
Of many days to come, not realizing that tomorrow lies with
นี่พริกแกงของคั่วกลิ้งนี่จะคล้ายๆกับพริกแกงอะไรบ้างครับเชฟอลี เหมือนพริกแกงทั่วไปไหมพริกแกงทางภาคกลางอะไรเงี้ยฮะ
ก็ ของเขาจะมีขมิ้นขึ้นมาด้วยครับ
อ๋อจะมีขมิ้นที่ให้ออกเป็นสีเหลืองหน่อยนะฮะ
ใช่ครับ
That you have.
เอาละครับ
ครับก็เริ่มตำเลย
ทำเลยนะฮะบิสมิลลาห์
Take the best of every night, then move on and don't ever look back. Don't look back.
ในส่วนของเม็ดนี่เชฟไม่ใช้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เป็น เกลือนะฮะ
ครับ เกลือนี่ก็จะช่วยให้ ตำง่ายขึ้น
อ๋อ
ครับ
เขาจะมีความอยากเขาจะไปบดตัวพริกเราด้วยใช่ไหมฮะ ในส่วนของพริกแกงนี่มีส่วนประกอบอะไรบ้างครับเชฟดิบก็มีพริกกระเทียม หอม
หอม
ตะไคร้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วก็พริกไทย
ตะไคร้ใบมะกรูด พริกไทยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ตัว ข่า
ใช่แล้วก็ขมิ้น
แล้วก็ขมิ้นนะ เป็นไงครับเชฟพอละเอียดแล้วนะฮะ
ครับ ได้ละเอียดแล้วครับ
คือถ้าจะให้ง่ายหน่อยก็ สับพริกให้ละเอียดหน่อยก็ดีเหมือนกัน <laughs> เอาเลยครับอันนี้ก็ใส่เป็น
ผิวมะกรูดนะครับ
เปลือกมะกรูดใช่ไหมฮะอ๋อแล้วก็กระเทียมนะฮะแล้วก็
ครับ กระเทียมหอมแดงนะครับ
หอมแดง
ครับ
โอ้ยผิวมะกรูดที่เราใส่ไปที่เชฟ ใส่เป็นนิดเดียวเองนะแต่กลิ่นเขาหอมดีมากเลยนะฮะ
ใช่
เป็นไงครับเชฟประมาณนี้
ครับ
นะ แล้วก็เติม ข่านะฮะ เติมเป็น
ตะไคร้
ตะไคร้หอมนะฮะ
ถ้าอยากให้ตำง่ายๆก็ ซอยละเอียดหน่อย
ซอยให้ละเอียด
นะครับ ขมิ้นครับ
ขมิ้นนะฮะ อาหารไทยนี่อุดมไปด้วยสมุนไพรนะฮะ ในพริกแกงเนี่ยโอ้ หลายคนนี่ทำอาหาร แต่ไม่รู้จริงๆว่าในพริกแกงมีอะไรบ้างเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
อย่างผมเนี่ยถ้าเชฟ ไม่มาทำในวันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าใส่อะไรไปบ้าง เพราะส่วนใหญ่จะเคยชินกับสำเร็จรูปมากกว่านะ
ครับ
ตอนเชฟไปเรียนทำอาหารเนี่ยเขาต้องทำตำน้ำพริกเองด้วยป่ะฮะ
ใช่ครับ
เพื่อที่จะได้ให้รู้ถึงวัตถุดิบที่จะมาทำใช่ไหมฮะ
ใช่
เป็นไงครับเชฟ
ครับโอเคได้ที่ละ
พอได้ที่ยังครับ
ได้แล้วครับก็ละเอียดประมาณนี้ครับเราก็มาผัดพริก
ได้แล้วนะครับก็ละเอียด ผัดพริกนะครับในส่วน
ผัดพริกแกงก่อน
กระทะนะฮะโอเค
ครับ
อย่างพริกแกงคั่วกลิ้งนี่ ถ้าเราซื้อสำเร็จรูปเลยมีไหมเชฟตามท้องตลาดอะไรเงี้ย
ไม่ค่อยเห็นนะครับ
ไม่ค่อยมีใช่ไหม ใส่หมดเลยไหมครับเชฟ
ครับ
บิสมิลลาห์ ก่อนทำอาหารนะครับเราก็ อย่าลืมกล่าวบิสมิลลาห์ด้วยนะครับ เพราะอาหารที่เราทานเข้าไปก็ จะเป็นเนื้อเป็นหนังของเรานะ เชฟ โอเค น้ำพริกที่เราตำเองนี่รู้สึก กลิ่นของเขาจะหอมกว่าน้ำพริกที่ซื้อทั่วไปนะฮะ
ใช่เพราะมันสดใช่
ได้ความสดกว่านะ ครับ
ไก่นะครับถ้าเกิดว่าใครสับไก่เองก็ จะดีนะครับ
ครับผม ไก่นี่เดี๋ยวเราใช้เยอะไหมฮะ
ก็ใส่ไปหมดเลยก็ได้ครับ
หมดเลยนะครับ
ครับ
เปิดไหมนะครับ อ๋อวันนี้เอาพอไก่ลงไปก็จะเห็น ว่าสีเขา
สีของขมิ้น
สีของขมิ้นเหลืองเลยนะฮะสีเขาเปลี่ยนเลยนะฮะ แต่นี่ต้องบอกเลยครับว่าหอมมากเลยนะครับเชฟ
ครับ แล้วก็ เมื่อกี้นะครับจากเครื่องแกงที่เราตำนะครับเราก็
ครับผม
เอาน้ำซุปอะครับ
ครับผม
ไปล้างในกระทะในครก
ในครกนะฮะได้เลยครับเชฟ
นะฮะเราดู
ได้ไหมครับผมยกเทให้
นะครับ
บิสมิลลาห์หมดเลยนะฮะ
ครับ
โอเคครับ เอาละครับนี่เราก็ รวนไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับจนกว่าจะแห้ง
จนน้ำมันแห้งเลยใช่ไหม
ครับ
เอานี่เราผัดไป สักพักนะฮะจนแห้งประมาณนี้ใช่ไหมครับเชฟ
ครับ
เอาเลยครับ
ครับเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวให้ริฟอยู่ฝั่งนี้ดีกว่าครับ
ปรุงรสเลยนะครับ
ปรุงรสก่อนนะฮะ
ใช่ครับ
ในส่วนของเครื่องปรุงรสมีอะไรบ้างครับ
น้ำปลานะครับน้ำตาลทราย
เป็นน้ำปลานะฮะน้ำตาลทราย
ครับ
เครื่องปรุงรสก็มีแค่นี้เอง
ใช่ครับ
แต่จะได้รสชาติจัดจ้านและกลิ่นหอมมาจาก เครื่องแกงที่เราโขลกกันตะกี้นะฮะ
ใช่ครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่พวก สมุนไพรลงไปนะครับ
ครับก็จะมี ใบมะกรูดนะฮะแล้วก็ตะไคร้
ครับ
แล้วก็จะเป็นพริก สองสีเลยนะฮะ
ครับก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะครับ
ครับ
เรียบร้อย
ครับ
ง่ายๆเลยนะครับกับเมนูคั่วกลิ้ง
ไก่ตะไคร้
ไก่ตะไคร้นะครับจาก
ครับ
Menu sadah นะครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับเอาละครับเดี๋ยวเราก็จะมาจัดจานกันนะครับวันนี้เชฟอลิฟก็เตรียมเป็น
จัดจาน ครับ
ดอกนะฮะ
ครับ
ทำมาจากพริกง่ายๆเลยวันนี้น่ารักน่ารักนะฮะ เอาเลยครับเชฟ
วันนี้ก็ง่ายๆจัดจานง่ายๆนะครับ
อ่าฮะ เชฟอลิฟเลือกใช้เป็นจาน ขาวนะฮะทรงเหลี่ยม
ครับ
ก็จะเป็นใบมะกรูดที่เราซอยเหลือทิ้งเหลือไว้หน่อยหนึ่งนะฮะเอามาตกแต่งนะฮะ
ครับ
แล้วก็ตะไคร้หอมนะฮะ
ตะไคร้ พริกนะครับ
แล้วก็พริก แดง
ก็ในนี้จะมี
นี่แล้วก็มีเป็น พริกที่เชฟ แกะไว้เป็นดอกไม้นะฮะ
ครับ
ออกมาสวยงามเลยนะฮะ
เสร็จแล้ว
เอาละครับแล้วก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูคั่วกลิ้ง
ครับ คั่วกลิ้งไก่ตะไคร้
ไก่ตะไคร้นะครับออกมาสีสันสวยงามแล้วก็ที่สำคัญคือผมยืนตรงนี้ได้กลิ่นหอมของสมุนไพรและก็น่ารับประทานมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาชิมกันครับว่ารสชาติของคั่วกลิ้งจาก
ครับ ครับ
Menu sadah รสชาติจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับในช่วงของสะดะชวนชิมครับ
Driving past, walking fast to the field of dreams. Hear the children scream. Every corner represents a different image in my mind. A momentary emotion, space spent in time, in time. Memories fade like a dusty
บ้านปี้เฮือนน้อง บ้านปี้เฮือนน้อง ขอต้อนฮับเพื่อฮึเกียรติ และฮึสิ่งตี้ชอบ มอบแด่กู้ท่าน
ปะปาราปะปาราปารัมปาราปะปารา หวนรำลึกถึงวันวานเอ็มสำราญที่เชียงใหม่ลิ้มลองอาหารแบบล้านนาโชตระการตาไม่เหมือนใครเอานาปี
สำรองที่นั่ง 0815958810
บ้านปี้เฮือนน้อง
งานแสดงสินค้าอาหาร 2556 THAIFEX World of Food Asia 2013 ที่สุดของงานแสดงสินค้าระดับโลกแห่งเอเชีย ครบเครื่องทั้งอาหารออร์แกนิก อาหารสุขภาพ และอาหารฮาลาล 22-26 พฤษภาคม 2556 เวลา 10 น.ถึง 20 น.ณ Challenger Hall 1-3 Impact เมืองทองธานี จัดโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ หอการค้าไทย และโคโรนเมสเซ่ สุดยอดผลิตภัณฑ์ไทยจีนตัวใหม่แกรกคู ผลิตภัณฑ์ยาแกรกคูเป็นตำรับยาไทยจีนแผนโบราณด้วยส่วนผสมของสมุนไพรเกรด A ที่คัดสรรแล้วหลากหลายชนิด และส่วนผสมที่ต่างออกไปเพิ่มเติมจากเดิม บำรุงร่างกาย ฟื้นฟูไต แก้ปวดหลัง บำรุงเลือด บำรุงหัวใจ สร้างฮอร์โมน เสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศ เสริมสร้างระบบหมุนเวียนของโลหิต บำรุงตับ ไต ลดระดับน้ำตาลในเลือด บำรุงพลัง เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ สมุนไพรเกรกคู 1 กล่องบรรจุ 6 แคปซูล ราคาเพียง 500 บาท โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ 4 กล่อง ราคาเพียง 2,000 บาท แถมฟรีทันที 1 กล่อง โทรด่วน หมายเลขโทรศัพท์ 083-543-6038 และ 091-108-0035
ช่วงซะดะ
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
ชวนชิม สนับสนุนโดย ร้านอาหาร ฮาลาลคิทเช่น
You always talking about it.
หนองจอก
I guess doing good thing it's a habit.
น้ำดื่ม ศรัทธา น้ำสะอาดจากศรัทธาชน
Everybody has learned what you did, just giving one, but you're telling everyone you meet.
ซีนอร์ บรรเทาอาการ นอนกรน งานแสดงมหกรรมสินค้าและอาหารนานาชาติ
Just giving one,
ไทเฟคเวิลด์ออฟฟู้ดเอเชีย 2013 22-26 พฤษภาคม
you always talking about it. Just giving one, I guess doing good thing it's their habit. Just giving one, everybody has learned what you
2556 ณ อิมแพ็คเมืองทองธานี
กลับเข้ามาสู่ช่วงสาระชวนชิมนะครับกับเมนูคั่วกลิ้งไก่ตะไคร้นะครับจากฝีมือของเชฟอาลิฟนะครับซึ่งบอกว่าเป็นเมนูที่อุดมไปด้วยสมุนไพรนะครับ
ตะไคร้ครับ ครับ
พอโอ้โหหลากหลายมากมายนะครับของสมุนไพรไทยนะครับแล้วขออนุญาตเป็นตัวแทนท่านผู้ชมนะลองชิมนะครับ
ใช่ครับ
เชิญ เชฟอาลิฟด้วยครับ
ครับ
ขออนุญาตนะครับก็จะมีตะไคร้มีใบมะกรูดสดด้วยนะฮะติดมาบิสมิลลาห์
ใช่
ทำรุนแรงจริงนะครับเชฟ ต้องบอกว่า รสชาตินี่ เผ็ดร้อนแต่ก็ไม่ถึงกับเผ็ดมากเพราะ
ครับ
ตัวน้ำพริกเนี่ยเราทำเองเรา
ใช่ครับ
สามารถควบคุมความเผ็ดได้
ควบคุมความเผ็ดได้ ครับ
คือก็สะกิดเชฟเรียกว่าขอเผ็ดพอประมาณก็
ครับ
รสชาติออกมาแล้วก็ อร่อยนะครับแล้วก็จะ อย่างที่เชฟใส่เป็นตะไคร้หอม
ครับ
ตะไคร้สดๆเลยนะครับก็เวลาทานเข้าไปก็จะกัดเจอตะไคร้แล้วก็จะได้กลิ่นหอมของตะไคร้ออกมาด้วยนะครับ
ใช่ ครับ
รสชาติออกมากลมกล่อม ถือว่าอร่อยเลยนะครับกับเมนูคั่วกลิ้งนะครับต้องลองทำดูครับกับเมนูคั่วกลิ้งไก่
ครับ ตะไคร้
ตะไคร้หอมนะครับไม่ยากเลยนะครับง่ายๆวันนี้ผมก็ทำเป็นแล้วนะ
ครับ ครับ ครับ
อันทำดุลิลลานะครับเอาละครับถ้าท่านผู้ชม ได้ลองทำ แล้วก็อย่าลืมนะครับส่งเข้ามาร่วมสนุกกับทางรายการของเรานะครับส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏ ที่หน้าจอได้เลยนะครับเราก็จะมีเป็นของรางวัลนะฮะเล็กๆน้อยๆนะครับจากที่ไหนครับเชฟอลิฟ
ครับ จากร้านฟาริดาช็อปนะครับเป็นฮิญาบเราจะส่งให้ถึงที่บ้านเลยนะครับ
เอาละครับมาถึงช่วงท้ายของรายการนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณ ผู้สนับสนุนรายการของเราที่ให้รายการของเรานี้ได้มาสู่สายตาของท่านผู้ชมนะครับกับร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้องเป็นร้านอาหารมุสลิมนะครับสไตล์ขันโตกอยู่ที่เชียงใหม่ครับเป็นอาหาร
ครับ ครับ
เสิร์ฟเป็นอาหารพื้นเมืองล้านนาเป็นอาหารเหนืออะไรนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองริมชิมรสชาติของอาหารเมืองเหนือว่าเป็นอย่างไรต้องแนะนำเลยครับที่ร้านนี้ร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้องนะครับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับ
สามารถโทรไป จองที่นั่งก่อนนะครับจะไปเป็น
ครับ
กรุ๊ปเดียวหรือว่าจะไปเป็นหมู่คณะก็ติดต่อไปที่ร้านเขาได้นะครับกับร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้องครับ
ครับ ครับแล้วขอขอบคุณผงปรุงรสไก่ไทยเชฟนะครับผัดทอดหมักยำนะครับทำได้ทุกเมนูนะครับและที่สำคัญได้รับรองตราเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะครับ
ครับผมก็ซื้อหาติดครัวไว้ได้นะครับกับผลิตภัณฑ์ไทยเชฟนะครับแล้วก็ถึงข่าวฝากประชาสัมพันธ์เป็นงานดีๆที่มุสลิมเราไม่ควรพลาดนะครับกับงานมหกรรมอาหารระดับโลกแห่งเอเชียหรือว่างานไทเฟก
ครับ
2013 นะครับซึ่งจะมีขึ้นเร็วนี้นะครับที่ Impact เมืองทองธานีวันที่ 22 ถึง 26 พฤษภาคมนี้นะครับภายในงานก็จะรวมเป็นอุตสาหกรรมอาหารเทคโนโลยีการทำอาหารรวมถึงอาหารฮาลาลของเราก็จะไปตั้งอยู่ภายในงานนั้นด้วยนะครับก็จะเป็นการขยายตลาดจากตลาดเมืองไทยบ้านเราไปสู่
ครับ
ครัวโลก
ครับ
นี่ครับจัดโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับแล้วก็หอการค้าไทยแล้วก็โคโลนเมสเซ่นะครับงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดนะครับพยายามติดตามข่าวสารหรือถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถแวะเข้าไปชมได้ที่เว็บไซต์ไทเฟกนะครับ
ครับ ครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณครัวสวยๆนะครับจากทรัพย์เจริญกรีนแลนด์รีสอร์ทรีสอร์ทสีเขียวที่นี่กรุงเทพครับ
ครับครัวสวยๆบรรยากาศน่ารักน่ารักเป็นกันเองนะครับสงบเงียบก็ลองมาแวะพักกันได้นะครับที่ทรัพย์เจริญกรีนแลนด์รีสอร์ทนะครับวันนี้เวลาของรายการ
ใช่ครับ ครับ
Menu sadah ก็หมดลงแล้วนะครับพบกับเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลากี่โมงครับเชฟอลิฟ
ครับ ครับ 16:20 นถึง 16:50 นครับ
ครับถ้าใครดูรายการไม่ทันก็สามารถดู ย้อนหลังได้นะครับที่ YouTube นะครับก็ค้นหาคำว่า
ครับ
Menu sadah ได้เลยนะครับ วันนี้ผมอิมรอนฮานาฟีและเชฟอาริฟราเกตก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ครั้งต่อไปจะเป็นเมนูอะไรนั้นต้องติดตามครับ วันนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing it's a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did.